แต่ว่าสี่ร้อยห้าสิบหกบาท มันจะต้องมาหารโกเหลือเท่านี้ คูณสิบเปอร์เซ็นต์จะเหลือเท่านี้
อืมมันมันก็มาแล้ว
ถ้าสมมติว่าอันเนี้ย อันเนี้ย
ทำไมมันดับดับ
มันเป็นสามร้อย
นั่น
แต่ว่าตรงเนี้ย
โอเค
มันเป็นห้าสิบบาท
คราวนี้สิ่งสิ่งสิ่งที่มันทำได้คือว่า
ก็แค่ ว่ามันไม่ถูกเท่าไหร่
เออที่ควรทำก็คือว่ามีการเราแก้ไขหน่อยจะใส่ชื่อใส่อะไรลงไป
ใช่ปะ มันจะคูณสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยคูณสิบเปอร์เซ็นต์จะเท่านี้
ต้นว่าอาจจะไลฟ์ ใช้คำว่าทดสอบกันดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่เครื่องคิดเลขมากด
ทดสอบ ไลฟ์
อันนี้เหมือนกัน นี่คือข้อมูลเขาอยู่นะข้อมูลเขา
วันที่
คูณสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเจ็ดบาทถ้าสมมติอันนี้มันเป็นสิบบาทแต่มันเป็นเจ็ดสิบสองอันนี้อันนี้แค่เจ็ดสิบ
อาจจะมันมีวันที่ ไม่รู้วันนี้วันที่สองนะ
อันเนี้ยมันเป็นสิบบาทแสดงว่ามันผิด
เก้า
ภาษาพี่
สอง
ต้องแก้ที่ดูงานต้องผิด ถ้ามันถูกแล้วก็คำนวณค่าคอมมิชชั่นไปเลย
ศูนย์สอง
อันนี้คือเข้าของดาวใช่ไหม
ใช่
ศูนย์สองศูนย์เก้า
พี่นายต้องให้เราเรียนรู้ก่อน
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ยอดพวกเนี้ยมันจะไม่มันจะมันจะไม่
สองศู
พี่อยากรู้ว่าอันนี้มันถูกไหม
นย์สองหนึ่ง
อันนี้มันถูกหมดพี่เอาตัว
อ่ะรอบ
คูณไปสี่เปอร์เซ็นต์ มันก็ได้ตัวนี้
รอบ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 
ขอ calculator หน่อยค่ะ
อืม
แล้วจะหันมาทำไม
อ่ะสมมติ
แล้วไม่ถ่ายรูปอุบาทมากเลยเก็บไอ้แก่จะถ่ายมาให้ดู
ตรงนี้ก็อธิบายด้วยคำเดียวกันก็ได้
ไลฟ์สด เป็นกำลังใจ
สามห้าสี่ศูนย์
อืม
คูณสิบ
และ พวกนี้ถ้าจะปรับเนี่ยต้องไปดูเรื่องเรื่องเด็กนิดนึง
ไม่ได้ตัว เขาอาจจะมีอย่างอื่นด้วย
เอาเราไม่รู้เลย
อายุเหรอคะพี่
ไม่เด็กว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่สำหรับเด็กอะ
เขาอาจจะมีอย่างอื่นด้วยไง เขาอาจจะมีอย่างอื่นเขาอาจจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรวะ
อ๋อ
เราต้องบอกเขามานะตรงนั้นให้ก่อน
ไหนวะ
เอ่อถ้าสมมติถ้าสมมติว่าพี่ดูแล้วมันมีแค่อีเวนต์อย่างเดียว
ก็เดี๋ยวมันจะไปผิด
แล้วมันไม่ตรงพี่ต้องบอก
ผิดข้อกำหนดมันเดี๋ยวมันระงับ
แต่ถ้ามันจะมีพวกเบอร์โทรพวกเกมพวกอะไร แล้วก็เอามันมารวมกันทั้งหมด
เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเล่น
อันนี้มันเป็นยอดเก่า
นี่ไง
อันนี้มันเป็นอันใหม่
วิใช่วิดีโอนี้สร้างมา
อืม
รู้สิ
เพื่อเด็ก
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้เราเราเราดูตรงนี้หน่อยแล้วกัน
อันนี้อันนี้เรา
โอเคครับ
เพราะเราไปบอกว่าสำหรับเด็กเดี๋ยวแม่ง
เพราะว่าเราคำนวณคูณสิบเปอร์เซ็นต์
ตรวจสอบเจอแล้วมันจะระงับเรา
เราไม่ได้เอาแค่
นั่นหลักๆก็คือใส่ชื่อนั้นแล้วก็มาดูตรงนี้นิดนึง แล้วก็บันทึก
calculator ใช่ไหม
บันทึกเสร็จปั๊บไอ้ตรงนี้มันก็ไลฟ์มันไปนะ
calculator เราได้กี่เปอร์เซ็นต์วะ
ครับ
อันนี้
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เราก็ แชร์
ห้าเปอร์เซ็นต์
แชร์ปึ๊บเอาเนี่ยนะ
ลิงก์
ลิงก์ copy มา
ครับมาใส่หน้าแอดมิน
อ่า ใช่ใช่แล้วเราก็ไปใส่ตรงนั้น
โอเค
จะลองไหมลองเลยดีกว่า
ยอดมัน
เออลองตรงนี้แล้วกัน
นี่ไหมครับจุดปลอมมา
ถ้าเราจ่ายสี่สิบบาท มันไม่ใช่สิบ ยอดแท้ ลูกค้า โอนมาสามร้อยใช่ปะ ปุ๊บง่ายๆให้โอนสามร้อย
คลีนกินได้เปล่า
แล้วเขาเขาโอนเป็นบัญชีสี่ร้อย
ยัง
รอ
สี่ร้อยเนี่ยเราจะต้องหักออกร้อยหนึ่งเพราะว่ามันเป็นคนโอนจ่ายเองก็เลยประมาณ
อืม
สามร้อยห้าสิบหกคูณกับสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้า ศูนย์ตรง
อืม
ห้าสิบหกมาจากไหน
มาที่จัดการหวย
ค่าหัว
เออ
นะแล้วก็มาดูเรื่องป้อนลิงก์
เงินเก่า
เงินลูกค้าเหลือ
ใช่เงินเก่า
เข้าไปที่รอบหนึ่ง
เงินเก่าที่เขามีเงินลูกค้าที่เขาเงินเหลือช่างเขา
อืม
เจ็ดสิบสอง
เขายกยอดมา
อืมก็คือเงินเหลือ
อันนี้เราไปบันทึก
อืม
พอบันทึกไปปั๊บไอ้
เมื่อเวลาดำเนินการ
อันนี้
เราก็ไปใช่ ถ้าเราอยากรู้เวลาเราดูตรงนี้ ถ้าเราอยากรู้ก็ไม่ต้องดู แต่เราอยากรู้ว่าคนนี้เป็นใครใช่ไหม
ไอ้ป้ายสีดำนั้นแนะนำหน่อยว่า จะให้เปลี่ยนเป็นยังไงดี
กดธนาคารแล้วเป็นเบอร์
เอาให้เด่นนะคะเป็นสีทองไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิงลองดู
ลูกถ้าอยากรู้ว่าเป็นลูกค้ามาจากลูกค้าใครกดตรงไหนนะที่เริ่มแรกอะ
เดี๋ยวพิงแต่งให้
ลูกค้าใหม่รายการลูกค้าใหม่
รายการลูกค้าใหม่
อ่ะกดหนึ่ง กดแสดง รายการ
อยากรู้ว่า เป็น ลูกค้า เมื่อเช้านี้ลองระบบ โอนเงินไป เพิ่มจำนวนคน มันมันพิมพ์ว่าไงนะมันมันเรียงคำพูดว่าไง
อืม
อืม
อืมศูนย์ศูนย์ไง
เออใช้บัญชี
ใช่
ว่าอะไร
เป็นบัญชีเทสนะถึงจะเห็นนะ
ว่าเป็นลูกค้า
ลูกค้ามาจาก มาจากเอมาจากสายของคนไหนอ่ะพี่เข้าใจปะหนูเข้าใจนะ
มาจาก เออสาย
เออ ของใคร
ของใคร ให้กด กด รายการลูกค้าใหม่ใช่ไหม
ไม่
อืม กดรายการลูกค้าใหม่
แล้วก็กดนี้ แล้วก็กดนี้ รหัสผู้แนะนำดูรหัสผู้แนะนำ
นะไปที่รอบหนึ่งแล้วกดดูของรอบหนึ่ง มันก็จะเห็นว่านี่
บอกเลยว่าดูตรงรหัสผู้แนะนำแค่นั้นแหละ
ดูรหัสดู
อืม
นั้นแล้วพอพอมัน
ดู ดูชื่อรหัสผู้แนะนำ
กด
ตรง
หยุดไลฟ์ปั๊บมันก็จะ ฝังอยู่เลย
รหัส
กดกดตรงนั้นเมื่อไหร่ก็จะเห็นคลิปนี้
คลิปก็จะค้างใน YouTube ให้เลย
เออ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ลองลองลองกดจุดดู
แล้วก็ คลิปก็จะค้างใน YouTube ให้เลย
แต่ถ้านะวันนี้ลูกค้าได้หกเลยหนึ่งพันสามร้อย